สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงแบบง่ายค่ะ วันนี้วัสดุหาง่ายตามในห้องครัวค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุของเรามีดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นหอมแขกแดงค่ะ และก็จะเป็นกระทงที่เราตัดจากต้นกล้วยมานะคะ ความสูงอยู่ที่ 2 เซน ความกว้างอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ เราใช้หอมแขกแดงใหญ่ 2 อัน แล้วก็มีดนะคะ วิธีทำอันดับแรกนะคะ ให้เราหยิบมีดมานะคะ แล้วก็มาเฉือนตรงก้นของหัวหอมแดงใหญ่นะคะ ค่ะ แล้วก็เฉือนออกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ผ่าครึ่งค่ะ ผ่าจากกันเลยนะคะ นี่ ถ้าเราผ่าแล้ว ถ้าตรงก้นของอันนี้ยังตัดไม่ออกนะคะ เราก็เฉือนออกอีกได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วให้เราผ่าครึ่งตรงกลางอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็ผ่าครึ่งตรงกลาง เราก็จะได้4ซีกพอดีนะคะ นี่ได้แบบนี้แล้วให้เราแกะเปลือกออกนะคะ แกะเปลือกออกทั้งหมดเลยค่ะ หอมแดงอันที่2 เราก็จะตัดของก้นหอมออกก่อนนะคะ ค่ะ แล้วให้เราผ่าครึ่งหอมออกนะคะ แล้วให้เราผ่าครึ่งอีกทีนึง ให้ได้ทั้งหมด4ซีกด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ หอมหัวแดงอันนึง เราก็จะได้4ซีกพอดีค่ะ แล้วให้เราแกะเปลือกออก โดยการแกะเปลือกออกนะคะ เราก็จะคัดแยกเปลือกใหญ่ เปลือกกลาง เปลือกเล็กนะคะ คัดออกให้มีความเสมอกันหรือว่าความเท่ากันนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปนำไปทำกระทงได้ง่ายๆนะคะ เราก็จะติดกลีบกระทงได้สวยค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะประกอบกระทงค่ะ เราจะใช้กลีบของหัวหอมอันใหญ่ที่สุดนะคะ มาวางโค้งลงประมาณนี้นะคะ ให้สีแดงเขาแบบให้เขาโค้งลงนะคะ แล้วเราก็ใช้ไม้ปักไว้นะคะ ค่ะ เราก็วางไปเรื่อยๆนะคะ วางให้ชิดกันค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ วางไปเรื่อยๆนะคะ จนล้อมรอบเป็นวงกลมค่ะ เมื่อเราทำชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ ชั้นต่อมาเราก็จะนำกลีบของหอมแดงนะคะ เราจะหงายกลีบขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำประมาณนี้นะคะ ให้เราหงายกลีบขึ้นแล้วใช้ไม้ปักไว้ค่ะ แล้วก็ทำให้ล้อมรอบจนเป็นวงกลมเลยนะคะ ชั้นที่2เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราจะทำชั้นที่3 โดยเราจะนำกลีบเล็กสุดมาวางไว้ด้านในค่ะ แล้วใช้ไม้ปักไว้นะคะ เราก็จะทำล้อมรอบจนเป็นวงกลมค่ะ เมื่อเราทำกลีบกระทงเสร็จแล้ว ด้านล่างนะคะ เพื่อความสวยงาม เราก็จะนำกลีบอันที่เหลือนะคะ มาเสียบตรงกลางระหว่างกลีบตรงชั้นแรกนะคะ เราใช้ไม้ปักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ตรงกลางเราก็จะนำดอกบัวสีชมพู มาเสียบใส่ตรงกลางค่ะ แค่นี้ค่ะ กระทงของเราก็จะออกมาสวย สีสันสดใสแล้วก็น่ารักด้วยค่ะ ถ้าเรามีธูปเทียนนะคะเราก็สามารถนำมาปักได้ค่ะ แค่นี้ค่ะก็จะเป็นการทำกระทงแบบง่ายๆนะคะ เพียงแค่เรามีวัสดุในห้องครัวนะคะ เราก็สามารถนำมาทำเป็นกระทงแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องพับให้ยุ่งยากค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ